ใช่กล้วยทอดหรือเปล่า
เคยเห็นอะไรหน้าตาแบบนี้มาก่อนไหมคะ
คิดว่าน่าจะเป็นปลา
คิดว่าคืออะไรคะ
เหมือนเนื้อคน
หมายถึงมันนิ่มมากเลยใช่ไหมคะอ๋อ
หนูไม่เคยอยู่โรงเรียน ไม่อร่อย
คิดว่ามันคืออะไรคะ
คือปลาดิบ ไม่กิน ปกติก็ไม่กินปลาดิบ กินตอนไหน
ม่อน burn กับม่อนไม่ burn ไง
หนูกินตอนไหน
ปิงคิดว่าคืออะไรคะ
ไก่
ไก่เหรอ
ลองอีกทีนึงสิ เอากินไม่ขึ้นอ่ะ โอ๊ย ดูหนูจิ้มไม่ได้อ่ะ ไม่เคยกินปลาดิบๆแบบนี้มามีบอกว่าไม่ให้กินของดิบ ปลาทูน่า รสชาติคล้ายๆเนื้อปลาฮะ
อันนี้เนื้อปลาดิบนะ อันนี้เป็นปลาทูน่าครับหนึ่งในของแพงที่ผู้ใหญ่ชอบกินกัน เป็นส่วนท้องของปลาทูน่าเขาเรียกว่าโอโทโร่ ส่วนนี้เขาว่ากันว่ามันอร่อยที่สุดเลย อร่อยไหม
อร่อยฮะ มันนิ่มๆ เคี้ยวง่ายฮะ
แล้วปิ๊งนะคะ ลักษณะเป็นยังไงคะหกเอื้อ
มันเหมือนเยลลี่ น่าจะไข่ตัวอะไรสักอย่าง
คิดว่ามันคืออะไรเดี๋ยวค่อยกินนะเดี๋ยวมีวิธีกินด้วยนะทำมือขึ้นมา
Give me a fist
ครับ
เก่งมาก make a fist
เสร็จแล้วหยิบช้อน
แล้วก็อีกมือหยิบช้อนขึ้นมา
เทไข่ปลาลงไปบนนี้ เสร็จแล้วก็กินจากมือเลยเข้าปาก one two ง่ำ เป็นไง
เค็ม เค็มเหมือนกันอะเค็ม
ขอทิชชู่มาเช็ดหน่อยอะ
คล้ายๆไข่ปลาแซลมอน
แสดงว่าชอบ
ชอบครับ
สิ่งนี้นะคะเรียกว่าไข่ปลาคาเวียร์ค่ะเป็น
อ๋อ
อ๋อเลยเหรอแสดงว่ารู้จักป่ะ
รู้จักครับตอนดูการ์ตูนแล้วเขาบอกว่ามันแพงมาก
นี่กระปุกแค่นี้ค่ะ
อืมแพงมากเลย
ซื้อดีไหมถ้าอย่างนั้น
อืม
ไข่ปลาคาเวียร์เขาบอกว่าเป็นของแพงมากเป็นไข่ปลาสเตอร์เจียนตัวใหญ่ๆเลยบางทีเขาก็จะเอามาแบบใส่ซุปที่ใส่นู่นใส่นี่นิดหน่อยตกแต่งบ้างจบแล้ว
แค่นี้ โอเคกลับบ้านได้ เอาก็พูดว่าจบแล้วอ่ะ
จบแล้วอันเมื่อกี้ต่อไปดีกว่ามา เราเดากันก่อนค่ะว่ามันคืออะไร
อีจีดีเต้าหู้ใช่กล้วยทอดหรือเปล่าเออมันเป็นกล้วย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 เลยกล้วยกล้วย
มันจืดๆเค็มๆอะ
มันเหมือนเฟรนช์ฟรายที่โดนย่าง ไข่เจียว ไม่อร่อยเลย ข้างล่างเหมือนกล้วย
หวานเหมือนกล้วยไหม
อร่อยไหมครับ
เมื่อกี้เกือบจะอ้วกฮะ
จะร้องไห้แล้ว
ได้แต่ถามกับตัวเอง นี่ฉันมาทำอะไรอยู่ตรงนี้
มันทำมาจาก
เราเคยชิมเหรอ
ไม่เคยชิมเลยเพิ่งมาชิมครั้งแรกตอนเนี้ย
สิ่งที่เราเพิ่งกินไปเมื่อกี้นะคะคือฟัวกราฟัวกราก็คือตับห่านนะคะผู้ใหญ่ชอบทานมากเลย
แพงมากเหมือนกันนะอันเนี้ยผู้ใหญ่ชอบกินอะไรแปลกๆเนาะ
แปลกมาก
ผู้ใหญ่ชอบกินอะไรแปลกๆ
มีของบางอย่างอ่ะที่มันไม่อร่อยแล้วก็แพงเสียเงินเปล่า
ตกลงของผู้ใหญ่กินกับของเด็กกินไหนดีกว่ากัน
ๆเด็ก อย่าลืมกดติดตาม Happy Beans นะครับ